ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ 13-19 พฤศจิกายน 2566 มาดูกันค่ะว่า อาจารย์ดีนุ้ย พรหมยานพยากรณ์จะพยากรณ์คนเกิดวันเสาร์ไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์ดวงการเงินของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่ง โดยเฉพาะอาหารขนม และของจุกจิกไร้สาระทำให้เงินไม่ค่อยจะเหลือเก็บ แต่เป็นโชคดีที่คุณมีคนอุปถัมภ์ด้านการเงิน คอยให้ความช่วยเหลือ จึงทำให้คุณไม่ขัดสนทางการเงินค่ะ ด้านการงานของคุณในช่วงนี้ อาจจะต้องพบเจอกับบททดสอบการทำงาน หรืออาจจะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยยุทธวิธีต่างๆ และด้วยความเก่งกล้าสามารถของคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จากสติปัญญาความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะจิตที่มีเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน หรือบริวาร คุณจะได้รับการยอมรับนับถือเป็นอย่างมากค่ะ ด้านความรักของคุณในช่วงนี้ คนโสดก็ยังอยากที่จะโสดต่อไป หรือเป็นประเภทที่ไม่ชอบแสวงหาความรัก หากมีความรักก็อาจจะรักง่ายหน่ายเร็ว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว บางครั้งอาจจะทำตัวเหมือนคนที่ยังโสด หรือการมีชีวิตคู่ที่มีเงื่อนไขต่อกันค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ